สวัสดีค่ะนักศึกษากศน.อำเภอหนองแคทุกท่านนะคะ ครูชื่อนางสาวอลิสามานาชีพตำแหน่งครูกศน.อำเภอหนองแค ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะเข้าสู่โครงการปัจฉิมนิเทศรูปแบบออนไลน์ในครั้งนี้นะคะซึ่งการจัดโครงการปัจฉิมนิเทศแบบรูปแบบออนไลน์ของเราในครั้งนี้นะคะเพื่อให้นักศึกษาทุกคนนะคะได้รู้เกี่ยวกับการสอบปลายภาคนะคะการเตรียมตัวในการสอบปลายภาคว่าเราจะต้องเตรียมตัวแบบไหนนะคะกฎระเบียบต่างๆนะคะในเรื่องของการสอบปลายภาคนะคะแล้วก็การจบหลักสูตรนะคะทำยังไงเราถึงจะจบหลักสูตรนะคะวิธีการสอบแบบไหนนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ การสอบปลายภาค ตารางสอบ ระดับประถมศึกษา ตารางสอบระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตารางสอบระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สนามสอบปลายภาคกศน.อำเภอหนองแคได้จัดเตรียมสถานที่เพื่อใช้ในการสอบปลายภาคดังนี้กศน.ตำบลหนองจิก สอบที่กศน.ตำบลหนองจิกกศน.ตำบลไผ่ต่ำและกศน.ตำบลโพนทองสอบที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลไผ่ต่ำกศน.ตำบลหนองนาคสอบที่วัดบ้านจานกศน.ตำบลหนองแขมและกศน.ตำบลหนองปลาหมอม.ปลายสอบที่วัดลาดเจริญกศน.ตำบลห้วยทรายสอบที่กศน.ตำบลห้วยทรายกศน.ตำบลหนองแคสอบที่วัดเกาะลอยกศน.ตำบลห้วยขมิ้นสอบที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหินกองกศน.ตำบลหนองไข่น้ำสอบที่วัดโคกมะตูมกศน.ตำบลหนองจระเข้สอบที่กศน.ตำบลหนองจระเข้กศน.ตำบลโคกแย้และกศน.ตำบลโคกตูมสอบที่วัดไทยงามกศน.ตำบลหนองโรงสอบที่กศน.ตำบลหนองโรงกศน.ตำบลหนองปริงสอบที่วัดหนองปิงกศน.ตำบลกลุ่มหักสอบที่วัดกลุ่มหักกศน.ตำบลคชสิทธิ์สอบที่กศน.ตำบลคชสิทธิ์กศน.ตำบลบัวลอยและกศน.ตำบลหนองปลาหมอระดับม.ต้นสอบที่กศน.ตำบลบัวลอย สิ่งที่นักศึกษาต้องเตรียมเข้าห้องสอบ ดินสอ 2B เท่านั้น ยางลบ ปากกา น้ำยาลบคำผิด บัตรประจำตัวประชาชน และบัตรประจำตัวนักศึกษา การแต่งกาย นักศึกษาหญิง นุ่งกระโปรงสีดำ ไม่สั้นจนเกินไป สวมเสื้อเชิ้ตคอปกสีขาว สวมรองเท้าหุ้มส้น หรือรองเท้าผ้าใบสีสุภาพ นักศึกษาชาย สวมกางเกงสแล็กสีดำ ห้ามสวมกางเกงยีน หรือกางเกงทรงยีนโดยเด็ดขาด สวมเสื้อเชิ้ตคอปกสีขาว สวมรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าหนัง ต่อไปเราจะไปรับชมวิธีการฝนกระดาษคำตอบที่ถูกต้องกันนะคะ การฝนกระดาษคำตอบนะคะ ให้นักศึกษากรอกข้อมูลทางด้านบนของกระดาษคำตอบนะคะ เริ่มจากศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกรอกว่าหนองแคนะคะ สำนักงานกศน.จังหวัด สระบุรี เลขที่แบบทดสอบ ให้นักศึกษาดูจากแบบทดสอบที่คณะกรรมการแจกให้ วิชาที่สอบ ดูจากแบบทดสอบที่คณะกรรมการแจกให้ว่าเป็นรายวิชาใด เช่น ภาษาไทย กรอกชื่อและนามสกุล เขียนคำนำหน้าชื่อ เช่น นางสาวธารารัตน์ จันลักษณ์ ระดับให้นักศึกษากรอกระดับชั้นที่นักศึกษากำลังศึกษาอยู่ เช่น ม.ต้น เลขที่นั่งสอบ ให้นักศึกษา กรอกเลขที่นั่งสอบที่นักศึกษาได้ดูจากหน้าห้องสอบแล้ว เช่น เลขที่2ห้องสอบ กศน.ตำบลห้วยทราย หากนักศึกษาอยู่กศน.ตำบลอื่น ให้นักศึกษากรอก ชื่อ สถานที่ที่นักศึกษาได้ดำเนินการสอบอยู่ สนามสอบ ให้กรอกเช่นเดียวกับห้องสอบที่ เช่น กศน.ตำบลห้วยทราย วันที่สอบ เช่น วันที่ 2 ตุลาคม 2564 เวลาสอบของรายวิชานั้นๆ เช่น 09.00 ถึง 10.00 น.เมื่อดำเนินการกรอกข้อมูลดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษา กรอกข้อมูลทางด้านซ้าย ซึ่งจะเป็นข้อมูลดังนี้ค่ะ รหัสประจำตัวผู้สอบ นักศึกษาสามารถดูรหัสประจำตัวผู้สอบได้ จากบัตรนักศึกษานะคะจะมีเลข รหัสนักศึกษาทั้งหมด10หลัก นำรหัสนักศึกษา10หลัก กรอกรหัสประจำตัวผู้สอบ10หลัก จากบัตรประจำตัวผู้เข้าสอบนะคะ เช่น 6 4 1 2 0 0 0 4 9 8และวิธีการฝนรหัสประจำตัวผู้สอบให้นำดินสอ 2B ซึ่งเป็นดินสอ 2B เท่านั้น ในการกรอกรหัสประจำตัวผู้เข้าสอบ วิธีการฝนรหัสประจำตัวผู้เข้าสอบมีหลักในการฝนนะคะฝนในแนวตั้ง หลักในการดูนะคะหลักที่1หลักที่2หลักที่3จนถึงหลักที่10เมื่อเรานำ เลขประจำตัวมากรอกในช่องว่างที่กำหนดให้ครบ10หลักแล้วนะคะจากนั้นเราจะดำเนินการฝน ตามหลักแนวตั้งของแต่ละแถวนะคะอย่างเช่นเลข6เราจะมาฝนที่เลข6โดยวิธีการฝนจะฝนจาก ตรงกลางวงกลมนะคะและฝน ออกมาด้านนอก ให้เต็มวงกลม หลักที่2เลข4ฝนจากด้านใน ออกด้านนอก ห้ามเกินวงกลมนะคะ ให้อยู่ภายในวงกลมที่กำหนด ฝนให้เต็มวง เมื่อฝนรหัสประจำตัวผู้สอบครบทั้ง10หลักแล้ว ให้นักศึกษา ฝนรหัสสถานศึกษา โดยนำรหัสสถานศึกษาจากบัตรประจำตัว นักศึกษานะคะดูได้จากด้านหลังบัตร อันนี้คือด้านหน้า ให้นักศึกษาดูรหัสสถานศึกษาจากด้านหลังบัตรนักศึกษา รหัสสถานศึกษา 1219030000 จากนั้นนำรหัสสถานศึกษาที่ได้ มาเขียนลงในกระดาษคำตอบโดยใช้ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน ซึ่งในกระดาษคำตอบจะมีรหัสสถานศึกษาให้นักศึกษาแล้วจำนวน2หลัก เพราะฉะนั้นนักศึกษานำเลขหลักที่3ลงมาเขียนต่อ 1219030000 จากนั้นนำดินสอ 2B ฝนเริ่มที่หลักที่3เนื่องจากกระดาษคำตอบได้ดำเนินการฝนรหัสในหลักที่1และหลักที่2ให้เรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษาเริ่มฝนรหัสสถานศึกษาที่หลักที่3ตามแนวตั้ง ให้ครบทั้ง10หลัก ดังนี้ค่ะ เริ่มฝนจากด้านในวงกลม สู่ด้านนอกให้เต็มวง ทำเช่นนี้จนครบทั้ง10หลัก เมื่อฝนรหัสสถานศึกษาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษา ฝนรหัสวิชาที่สอบ โดยนำปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน เขียนรหัสวิชา พอพานทอทหาร 21001 จากนั้นนำดินสอ 2B ฝน รหัสวิชา พอพาน ทอทหาร 2 1 0 0 1 เมื่อดำเนินการกรอกรหัสวิชาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษานำปากกาลูกลื่นสีน้ำเงิน ลงลายมือชื่อผู้เข้าสอบ ให้นักศึกษาเขียนชื่อ นามสกุลของนักศึกษา เช่น ธารารัตน์ จันลักษณ์ จากนั้นให้นักศึกษาดำเนินการทำแบบทดสอบ การจบหลักสูตร ผู้ที่จบหลักสูตรต้องดำเนินการยื่นใบคำร้องขอจบ รายละเอียดดังนี้ 1. กรอกใบคำร้องขอจบด้วยตนเองตามที่กำหนด 2. แนบรูปถ่ายขนาด 1.5 นิ้ว สวมชุดนักศึกษาจำนวน 2 รูป ซึ่งรูปภาพควรถ่ายไว้ไม่เกิน 6 เดือน ไม่ใส่เครื่องประดับ ไม่สวมแว่นตา สีผมสีปากสุภาพ ไม่ถ่ายรูปภาพชนิดด่วน ทรงผมสุภาพ นักศึกษาชาย ทรงผมสุภาพไม่ไว้หนวดเครา นักศึกษาหญิงหากผมยาว ให้รวบผมไปด้านหลัง ค่ะ จากการรับชมการบรรยายนะคะ หวังว่านักศึกษากศน.อำเภอหนองแคทุกท่านนะคะ จะได้รับความรู้แล้วก็นำความรู้ที่ได้รับนะคะ ไปใช้ในการสอบปลายภาคในครั้งนี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ หากนักศึกษามีข้อซักถามนะคะ ให้นักศึกษาซักถามได้ สอบถามได้จากครูประจำตำบลนะคะ และหวังว่าในการสอบปลายภาคครั้งนี้ นักศึกษาจะสอบผ่านได้เกรด 4ทุกวิชาทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ